ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาพโยคาวาจรทั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว โปรดสดับข้อวัดปฏิบัติ ในพระกรรมฐานสี่สิบประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของ สีลานุสติกรรมฐาน สำหรับสีลานุสติกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ตามนึกถึงศีลเป็นอารมณ์ คำว่าสีลานุสติ อนุสตินี่ว่าตาม ตามนึกถึงศีล ในการเจริญศีลานุสติกรรมฐานนี้จึงไม่ใช้คำภาวนาว่าสีลังสีลังสีลัง ถ้าหากว่าไปภาวนาแบบนี้ก็ไม่ถูก ไม่ตรงตามจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความประสงค์ ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีว่าให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจใคร่ครวญอยู่เสมอถึงเรื่องของศีล ให้มีความรู้สึกอยู่เป็นปกติว่าเราเป็นผู้มีศีล และก็ศีลของเรามีกี่สิกขาบทที่จะพึงรักษา สำหรับฆราวาส ศีลที่มีความสำคัญก็คือศีลห้าประการ สมณเณรมีศีลสิบประการแล้วก็ต้องมีเสขิยวัตรอีกเจ็ดสิบห้า รวมเป็นแปดสิบห้า สำหรับภิกษุ ก็มีสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นอันว่าศีลแต่ละท่านที่จะพึงปฏิบัติ องค์สมเด็จพระทรงสบัติโสภาค ให้ใช้จิตกำหนดอยู่เสมอ ว่าสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่ง หรือว่าทั้งหมด ที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำเราจะประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วนไม่มัวหมองหรือขาดทะลุ มีการปฏิบัติศีล ถ้าว่าถึงเรื่องภิกษุสมณเณรก็รู้สึกว่ามีสภาวะหนัก ที่ที่ว่าหนักก็เพราะว่าจะต้องรักษาสิกขาบทมากด้วยกัน แต่แต่ว่าวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะฆราวาสวิสัย ว่าภิกษุสมณเณรนั้นมีกิจที่จะต้องทำอยู่โดยเฉพาะแล้วเพราะมีภาวะว่างกว่าฆราวาสวิสัยมาก ย่อมมีโอกาสที่จะใคร่ครวญทบทบทวนถึงสิกขาบทที่ตนจะพึงปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำว่าถ้าจะให้ศีลบริสุทธิ์ ก็รู้สึกว่าจะไม่หนักอะไรนัก ถ้ารู้จุดของเหตุ นั่นก็คือองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัสว่าถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน เมื่อมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ไม่ว่าศีลอะไรทั้งหมดมันก็ดีไปหมดทุกอย่าง แต่ว่านอกจากจะมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ยังดีไม่พอ ต้องมีสติสัมปชัญญะควบคุมกำลังใจไว้เสมอ เมื่อมีสติสัมปชัญญะควบคุมกำลังใจแล้วถ้าสติสัมปชัญญะมากเกินไปก็มักจะเฟ้อเหมือนกัน อันศีลที่จะทรงได้ดีอีกได้นั้นอีกด้านหนึ่งนั้นก็คือต้องมีปัญญาเข้าไปควบคุม ปัญญากับสตินี่ต้องเท่ากัน ถ้าสติมากไม่มากไปก็ฟุ้งไปอีก ปัญญามากไปก็ฟุ้งเกินไปเวลาสตินึก ปัญญาก็ควบคุมไอ้สิ่งที่ตัวนึกไว้เนี่ย มันถูกต้องตามสิกขาบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไหม เมื่อใช้สติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ ถ้าจะให้ดีไปอีกให้บริสุทธิ์จริงๆก็จะต้องมีหิริละโอตตัปปะ คือมีความละอายในจิตที่เราคิดว่าเราจะทำลายศีล เกรงกลัวผลของความชั่วที่จะ ที่จะเกิดจากศีลถูกทำลายแล้ว ถ้าบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทุกท่าน ทรงกำลังใจอยู่ได้อย่างนี้คือหนึ่งมีพรหมวิหารสี่ สองมีสติสามมีสัมปชัญญะสี่มีปัญญา ห้ามีหิริหิริละโอตปะ แล้วก็แถมเจ็ดเออหก แล้วหกถ้าเราจะมีอะไรคมอีกสักนิดนั่นดีไหม หรือไม่ต้องก็ได้ เอาแค่นี้ก็ทรงตัว เป็นอันว่าอันดับแรกให้ทรงพรหมวิหารสี่ไว้เป็นปกติ เมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุทิตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใคร อุเบกขาวางเฉยเมื่อกำลังใจที่จะเข้าเหตุใดๆที่จะเข้ามาถึงตน นี่เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งแล้วก็ต้องใช้สตินึกไว้ว่าศีลของเรามีกี่สิกขาบท มีสัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าสิกขาบทนั้นๆบกพร่องบ้างหรือเปล่า นอกจากนั้นก็ต้องใช้ปัญญาว่าศีลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเรามีประโยชน์เพียงใดหรือไม่ ถ้าเราป้องกันส่วนใหญ่ไว้นั่นก็คือใช้หิริและโอตตัปปะ ใช้ความอายความเกรงกลัวผลความชั่วที่เกิดจากการทำลายศีล ทั้งนี้ทั้งหมดที่จะปรากฏขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยศรัทธาเป็นสำคัญ ที่มีความเชื่อความเคารพในองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าทรงคุณธรรมทั้งหมดได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลครบถ้วน ไม่ว่าศีลเล็กศีลกลางศีลใหญ่ศีลเล็กหมายถึงศีลห้าศีลกลางหมายถึงอุโบสถศีลและศีลสิบ ถ้าศีลใหญ่ก็คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของของภิกษุทั้งหลาย เป็นอันว่าการที่จะทรงศีลให้บริสุทธิ์จริงๆต้องอาศัยคุณธรรมนี้ทั้งหมดเข้าประกอบ จึงจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ครบถ้วน นี่เป็นอันว่าเป็นอันเข้าใจแล้วนะ นี่คำว่าศีลนี่แปลว่าปกติ ปกติเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามนั้นเป็นปกติ สำหรับสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดจะไม่พูดถึง สิกขาบทสิบก็จะไม่พูดถึง สิกขาบทแปดก็จะไม่พูดถึงสิกขาบทห้าจะพูด แต่ว่าสิกขาบทห้านี้สามารถคุมได้ถึงพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทั้งสองอย่าง ถ้าอารมณ์อย่างนี้จะทรงได้ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะคุมจิตว่าให้มันมีเมตตากรุณาอยู่เสมอ และการที่จะเอาสติสัมปชัญญะเข้าคุมก็ต้องมีปัญญาไว้ด้วย มีปัญญาคอยพิจารณาตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาที่เรื่องศีล แต่ว่ากันจริงๆถ้ามีปัญญามีสติสัมปชัญญะมีหิริโลตปะมีศรัทธาหมด ศีลสิกขาบทหนึ่งก็ไม่หาย เพราะเราไม่หน้าด้านเราเป็นคนอาย อายความชั่ว เราไม่ใช่คนกล้าเราเป็นคนกลัวกลัวผลของความชั่วใจผลเนื่องจากการทำลายศีล นี่ในเมื่อสามารถเราทรงศีลได้ดีโดยเฉพาะศีลห้า ความจริงก็ของไม่ยากนะ ปาณาติบาตพระพุทธเจ้าว่าจงอย่าฆ่าสัตว์ชีวิต เมื่อการฆ่าสัตว์ชีวิตทำร้ายร่างกายเขาคิดจะฆ่าเขาผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเรา เราจะมีปัจจัยของความทุกข์ มันจะไม่พบไม่พบผลของความสุขเพราะในเมื่อเราด่าเขาเขาก็ด่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเราเขาจะเราจะฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเราเราจะหาความสุขมาจากไหน หากว่าเรามีความเมตตาปราณีมีความรักมีความสงสารซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างก็มีความสุขอันนี้มาจากเมตตาและกรุณา มีการจะยื้อแย่งทรัพย์สินของคนอื่นก็เหมือนกัน ถ้ารักเราสงสารเราก็ทำไม่ได้ เมื่อเรารักเขาเราสงสารเขายอมรับนับถือในทรัพย์สินของเขาว่าเขาหามาได้ยาก เราไม่ทำเราก็เป็นที่รักของเขาเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุข สำหรับคนรักก็เช่นกัน ถ้าเรามีความประสงค์จะยื้อแย่งคนรักของบุคคลอื่นแล้วก็ก็คิดถึงกำลังใจของเราบ้าง ว่าคนที่เรารักนะเรามีความปรารถนาใครจะให้เขาใครมาแย่งคนรักของเราไหม เรามีความไม่ต้องการฉันใดคนอื่นก็มีความรู้สึกฉันนั้น ฉะนั้นในเมื่อเรามีเรารักในคนรักไม่อยากไม่อยากให้ใครมายื้อแย่ง หรือไม่ต้องการให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด เข้ามาทำลายจิตใจในด้านนี้เราก็ไม่ทำเสีย มีจิตสันโดษยินดีเฉพาะคนรักที่เป็นสิทธิของเรา เท่านี้เรากับเขาก็มีความสุขไม่แตกร้าวในความสามัคคี สำหรับในด้านวาจานี้ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสให้ใช้วาจาจริง พูดตรงพูดเพราะ คือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่ยุแยงแต่แคงแสะบุคคลอื่นให้เขาแตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาสำรากให้เป็นที่ระคายเคืองใจของบุคคลอื่น ใช้วาจาจริงใช้วาจาอ่อนหวานใช้วาจาที่เป็นสุภาษิต เป็นคติที่เป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้รับฟัง เป็นอันว่าถ้าใช้วาจาอย่างนี้เราจะไปไหนก็ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปเราก็มีความสุขผู้รับฟังก็มีความสุข เพราะต่างคนต่างรักกันความทุกข์มันจะมีมาจากไหน ข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าสุราเมรัยเป็นปัจจัยเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนำว่าจงหยุดยั้งเสีย อย่าดื่มมันตามปกติที่เราเมาชีวิตมันก็พออยู่แล้ว ถ้าไปเมาเหล้าเขาอีกความเมามันเพิ่มก็ไม่ใหญ่จะเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นอันว่าศีลถ้าเราเพึงรักษาได้เฉพาะสิกขาบทห้าประการ อันนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดากล่าวว่าเป็นปัจจัยแห่งความสุข โลกนี้ทั้งโลก ถ้าต่างคนต่างมีศีลทั้งหมด ก็จะต้องไม่เสียเวลาในการระมัดระวังป้องกันอันตรายจะพึงเกิดกับตน ไม่ต้องเสียทรัพย์สินที่ป้องกันทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติที่พึงหาย และก็ไม่จะไม่มีภัยจากการระแวงสงสัยในการยื้อแย่งความรักซึ่งกันและกัน ไม่ต้องสร้างความไม่สบายใจในเวลาที่ฟัง พาฟังวาจาที่เป็นประโยชน์จากบุคคลอื่นจิตเราก็มีความสุข นี่เป็นอนุว่า ศีลเป็นปัจจัยของความสุข ศีลเป็นที่นำเป็นที่มาแห่งความสุข ถ้าเราไม่ดื่มสุราเมรัยสติสัมปชัญญะเราก็สมบูรณ์ ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีศีลบริสุทธิ์เป็นเอกคตารมณ์ นี่การที่จะเจริญสีลานุสติกรรมฐานนี่ก็ไม่มีอะไรมาก วันหนึ่งวันหนึ่งตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาจนกว่าจะหลับลงไปใหม่ แล้วก็ตั้งใจนับสิกขาบทใคร่ครวญสิกขาบทต่างๆที่เราจะพึงปฏิบัติว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้ทั้งวัน เราจะไม่ยอมทำลายศีลเด็ดขาด ถ้าบังเอิญมันพลั้งมันพลาดไปบ้างก็คอยเอาสติสัมปชัญญะเข้าควบคุมไว้ ว่าสิกขาบททั้งหลายที่ศึกษามาจากศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราจะไม่ยอมละเมิด เพราะว่าถ้าขืนละเมิดแล้วมันจะเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเราไม่ละเมิดมันก็เป็นปัจจัยของความสุข นี่ว่ากันเรื่องศีล เมื่อทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้ค่อยปรับปรุงใจไปวันละเล็กวันละน้อยมันก็มีการบกพร่องบ้างในระยะแรกเป็นของธรรมดาเพราะเป็นของใหม่ ถ้าเราสนใจจริงๆแล้วในที่สุดไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่กำลังใจในการรักษาศีลก็จะทรงตัว ที่เรียกว่าเป็นเอกคตารมณ์ ความจริงของหน้าของเรานี่ก็มีมากนะสำหรับฆราวาส สำหรับพระนี่ต้องระมัดระวังให้ดีฆราวาสในที่ดีก็มีมากเรื่องศีลห้าบริสุทธิ์นี่มีเยอะ ในการเคารพในพระไตรสรณาคมก็มีเยอะคนที่จะไม่ถ้าไม่เคารพในพระไตรสรณาคมก็มีศีลไม่ได้ คนที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้ก็เพราะจิตใจเคารพในไตรสรณาคมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่ความจริงในกรรมฐานสี่สิบนี่เราศึกษากันมาเพียงสองตอน เมื่อตอนแรกก็ได้แก่พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ เรานึกถึงพระพุทธเจ้าเรานึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์เป็นสรณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยสงฆ์ ตอนนี้เราก็มาว่ากันใหม่ วันนี้เรามาว่ากันสีลานุสติ นึกถึงศีลเป็นปกติระมัดระวังศีลเป็นอารมณ์ นี่ถ้าถ้าหากว่าท่านทั้งหลายทรงศีลด้วยกำลังใจบริสุทธิ์ มีจิตใจเป็นเอกคตารมณ์ในกำลังของศีล ศีลจะไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะอาศัยเจตนาเป็นสำคัญนี่เฉพาะฆราวาสนะ เฉพาะภิกษุสมณเณรเนี่ยมีทั้งเจตนาและไม่เจตนา บางสิกขาบทต้องตั้งใจละเมิดจึงจะ จึงจะ เข้าถึงการบกพร่องเรียกว่าศีลจะบกพร่อง บางสิกขาบทนี้ไม่ตั้งใจท่านก็เอาเหมือนกัน มีทั้งสจิตกะเจือด้วยจิตคือตั้งใจ และอจิตกะไม่มีจิตเจือปนคือไม่ได้ตั้งใจอันนี้ต้องระวังให้ดี นี่ถ้าหากว่าศีลของท่านครบถ้วนบริบูรณ์ ความจริง คนมีศีลบริบูรณ์นี่สังเกตง่ายนะ เขามีเมตตาปราณีมีความกตัญญูรู้คุณ ไม่แข่งดีไม่แข่งเด่นมีแต่มีแต่การเกื้อกูลดูตัวอย่างที่นางวิสาขามหาอุบาสิกา หรือว่าท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี มีแต่เพียงเป็นผู้ให้ถ้าใครได้ดีพอยินดีด้วยสนับสนุนในการดีของบุคคลอื่น ถ้าศีลบริสุทธิ์อย่างหนึ่ง มีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงจังอย่างหนึ่งอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน เพราะว่าในที่ในพระบาลีกล่าวว่าพระโสดากับสกิทาคาเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ คือท่านเอาเพ่งเอาเฉพาะศีลเท่านั้น ศีลมีความสำคัญถ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้วสรณาคมก็ครบ เพราะว่าเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีความเคารพในพระธรรมเรามีความเคารพในพระสงฆ์เราจึงยอมปฏิบัติในศีล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นของไม่ยาก ถ้าเราตั้งใจอยากจะทรงใจจริงๆการเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีแล้ว การเคารพในพระธรรมเรามีแล้ว การเคารพในพระสงฆ์อริยสงฆ์เรามีแล้ว เหลือแต่ศีลเพื่อความบริสุทธิ์ก็จงมีความรู้สึกไว้ว่าศีลห้ารายการจะขาดได้เพราะการตั้งใจเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่มีเจตนาจะทำอย่างมดมันเดินมาเดินไปเรามองไม่เห็น เหยียบมดตายศีลไม่ขาด ได้เห็นแล้วยกขาไม่ทันจะย่อก้าวจะเท้าวางลงไปยกไม่ทันทรงตัวไม่อยู่บังเอิญ ถ้าไปเหยียบมดตายโดยไม่เจไม่มีเจตนาจะฆ่าศีลก็ไม่ขาด ได้ยุงมันมาเกาะเกาะกายหวังจะลูบไล่ให้มันไปบังเอิญไปกระทบมันตายเข้าโดยไม่มีเจตนาอย่างนี้ศีลก็ไม่ขาด เป็นอันว่าถ้าท่านทรงศีลบริสุทธิ์ แล้วก็มีสรณาคมครบ อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาบันนี่เราพูดกันถึงด้านปฏิบัติ นี่สำหรับถ้าเราเจริญสีลานุสติกรรมฐาน มั่นคงอย่างนี้ เมื่อเมื่อมีความมั่นคงแล้วก็มั่นคงในคุณพระรัตนตรัยด้วย ถ้าหากว่าเราจะสีลานุสติกรรมฐานนี้กับไตรสรณาคมทั้งสามประการ ทำให้เป็นวิปัสสนาญาณแต่ความจริงข้อนี้ ก็เป็นวิปัสสนาเหมือนกันนะ ที่เพราะว่าเราจะต้องรักษาศีลบริสุทธิ์จะเคารพในพระพุทธเจ้าก็เพราะนึกถึงความตายเป็นสำคัญ เราคิดว่าตายจากชาตินี้แล้วนั้นเราจะไม่ไปอบายภูมิ มีความรู้สึกคือมีปัญญาอยู่บ้างสำหรับพระโสดาบันท่านกล่าวว่ามีปัญญาไม่มาก มีสมาธิไม่หนักพระโสดากสีทาคา มีปัญญาเล็กน้อยถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไม่มาเคารพในพระรัตนตรัย ถ้าเราไม่มีปัญญารู้ผิดรู้ชอบเราก็ไม่มารักษาศีล ในศีลที่จะบริสุทธิ์ได้เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ถ้าคนเป็นเลวไม่ใช่คนดีไม่มีใครเขาเจริญพรหมวิหารสี่ ทั้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่าคนเลวไม่ต้องการความดี เพราะการมีพรหมวิหารสี่มีแต่การเกื้อกูล ไม่อิจฉาไม่ยื้อแย่งไม่แข่งดีไม่ทำอะไรทั้งหมดให้เป็นที่สะเทือนใจคน มีแต่การสนับสนุน นี้เมื่อท่านปฏิบัติในสีลานุสติกรรมฐานครบถ้วน ท่านท่านปฏิบัติในอนุสติสามรายการครบถ้วนคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ตามนึกถึงความดีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และตามนึกถึงความดีของศีลสิกขาบทของศีล เมื่อมีอารมณ์มั่นคงอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน ถ้าหากว่าเราต้องการจะเป็นอรหันต์จะทำยังไง ตอนนี้กำลังใจเหยียบย่ำเข้ามาสู่โลกุตระจิต เอจิตที่เป็นโลกุตระเลยโลกิยะแล้วอันนี้ไม่ยาก อย่างนี้ไม่ยากถ้าจะเป็นต้องการเป็นอรหันต์ ก็กำลังใจมันเข้าเขตพระนิพพานแล้วนี่ เราก็จับตอนท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมหาสติปัฏฐานสูตรทุกตอนลงเหมือนกันหมด ว่าร่างกายนี้หรือเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีที่เกิดกับอารมณ์ของใจ เราก็นึกว่าเพียงแต่สักว่าเราเห็นเท่านั้น เพียงสักแต่ว่าเพียงนึกถึงเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือร่างกายของเราร่างกายของคนอื่น ที่เรียกว่ากายภายในคือร่างกายของเรากายภายนอกคือร่างกายของคนอื่น ท่านบอกว่าจงอย่ายึดถือร่างกายของเราด้วยจงอย่ายึดถือร่างกายของบุคคลอื่นด้วย และว่าจงอย่ายึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกนี้ด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่มีศีลอย่างเรา คนที่รับรับสรณาคมทรงสรณาคมอย่างเราทุกคนต่างคนต่างก็ตายหมด อย่างองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงเป็น อัจฉริยะมนุษย์แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้ตลอดกาลตลอดสมัย ในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ต้องทิ้งสรีระร่างของพระองค์ ฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องทิ้งสรีระของพระองค์เพียงใด เราก็ต้องคิดว่าร่างกายของเราเราก็ต้องทิ้งอย่างนั้นเหมือนกัน ร่างกายของบุคคลอื่นเราก็เขาก็ต้องทิ้ง เมื่อทิ้งไว้แล้วทุกคนไม่สามารถจะนำทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ติดตามไปได้ ถ้าว่าเรายังเกาะกายเกาะทรัพย์สินเกาะบุคคลอื่นเพียงใดเราก็ต้องเกิดอีก อย่างเดียวที่ทรงแนะนำกกีสาโคตมี ว่ามัจจุราชจงฆ่าชีวิตของคนนี้ลงไปสู่อบายภูมิเพราะบุคคลนั้นมีอารมณ์ใจไม่เต็ม ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงกำลังใจอย่างนี้ที่ว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่มันจะพังก็เชิญ ร่างกายของบุคคลอื่นจะตายก็ช่างไปไร เมื่อตายแล้วทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะไปไหนก็ช่างเพราะมันไม่มีความสำคัญสำหรับเรา เพราะร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเชื้อสายของความทุกข์ไม่เป็นไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุข เราไม่มีความปรารถนามันต่อไป ถ้าชีวิตยังทรงอยู่เพียงใดเราก็จะพึงบริหารร่างกายตามหน้าที่ ถ้าชีวิตอินทรีย์มันจะสิ้นไปเมื่อไรเราก็ไม่สะเทือนใจ เรามีความสุขใจถ้าวางสิ้นได้เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ชื่อว่ากำลังใจของท่านเข้าถึงอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนา เอาละสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า การเวลาที่จะแนะนำก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทรงกำลังกายกำลังใจให้เป็นไปตามความต้องการของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ศึกษามา จนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี